นี่ครับ ผักชี ที่เราเพาะนะฮะ ผ่านไปหกวันนะครับนี่ครับ หลังจากเราคลุมด้วยกระเบื้องสามวันนะฮะสามวันเสร็จแล้วเราก็เปิดกระเบื้องออกเพื่อให้เขา ได้รับแสงนะครับ ก็นี่เป็นวันที่หกนะฮะ นี่คือการงอกของผักชี สวัสดีครับนี่ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนั้นมา เพาะ ผักชีนะฮะ เป็นสูตรของผมนะครับ ก็รับประกันนะครับ งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าไม่งอกก็ ด่าเข้ามาได้เลยนะฮะก็เป็น สูตรของผมเองนะฮะที่เป็นส่วนผสม หลักๆที่ผมนำมาวันนี้นะฮะที่ผมอยากนำเสนอก็คือนี่ครับเป็น แกบดิบนะฮะทั้งสองส่วนจากนั้นก็เป็น แกบเผานะครับนี่ครับครับแกบเผา แกบเผานี่ใช้หนึ่งส่วนนะฮะแล้วก็ขุยมะพร้าวนี่ครับ ขุยมะพร้าวที่เราร่อนแล้วนะครับ การร่อนขุยมะพร้าวเนี่ยก็จะทำให้รากเขาเนี่ยเดินได้ดีนะฮะรากที่เขากล้าเดินได้ดีนะครับก็ ร่อนก่อนนะครับนี่ครับเป็นการ ทำส่วนผสมนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยก็ประมาณหนึ่งส่วนนะครับ นี่ครับเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันฮะ เคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแปลกใจนะฮะถ้าว่าทำไมในส่วนผสมผมไม่มีปุ๋ย ไม่มีดินนะครับ ก็เป็นการเพาะต้นกล้าก่อนนะครับหลังจากต้นกล้างอก เดี๋ยวเราค่อย อ่ามาให้ปุ๋ยให้น้ำหมักเขา อีกทีหนึ่งนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานำส่วนผสมต่างๆเนี่ย ใส่ไปใน กระถางหรือใส่ใน กระมังที่ผมเตรียมไว้นะครับที่จะเพาะ ต้นผักชีให้ เขางอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม กระมังที่ผมจะเพาะผักชีในวันนี้นะครับเป็นกระมังใบ ใหญ่พอประมาณนะครับแล้วผมก็เจาะรูด้านล่างนะครับเพื่อจะให้น้ำเขา ไหลผ่านได้ดีนะครับก็เอาวัสดุที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลง ไปใน ถาดเพาะของเราหรือกระมังเพาะของเรานะครับที่จะเพาะผักชีนะครับนี่ครับเราก็ใส่เข้าไปนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับเสร็จแล้วนะฮะ สำหรับ ส่วนผสมที่เรา จะเพาะกล้าผักชีนะครับแล้วก็ใส่กระมังที่เราจะเพาะเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราเอา เมล็ดผักชีนะครับมาโรยที่ ถาดเพาะของเรานะครับ
Okay.
นี่ครับในส่วนของเมล็ดผักชีนะครับ เป็นผักชีจีนนะครับ นี่ครับผมก็ได้ไปซื้อแยกมานะครับ เป็น เมล็ด ที่เป็นขายตามตลาดทั่วไปนะครับ ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับหรือจะเป็นแบบซองก็ได้นะครับท่านใดที่สะดวกแบบไหนก็ซื้อมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของวันหมดอายุด้วยนะครับ ต้องดู ทุกๆครั้งที่เราจะเพาะ ว่าวันหมดอายุเขาวันไหนนะครับ ถ้าหมดอายุแล้วเนี่ย ปลูกผักชีก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับนี่ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นผักชีจีนนะครับจากนั้นผมก็จะบด เมล็ดเขานะครับ เพื่อที่จะให้เขา แตกยอดได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็จะแยกนะครับท่านผู้ชม แยกใส่ถุงที่จะบดนะฮะ นะครับ ส่วนที่เหลือเราเก็บไว้ได้นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ใช้อุปกรณ์บดครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเม็ดผักชีที่เราบดพร้อมที่จะไปโรยที่ ถาดเพาะเรานะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปโรยได้เลยนะครับไม่ต้องแช่น้ำนะครับ พอโรยเสร็จแล้วเราก็ นำ ส่วนผสมที่เราผสม ไว้ก่อนหน้านั้นนะครับโรยลงไป ด้านบนอีกพอบางๆนะครับท่านผู้ชม พอบางๆอย่าหนาจนเกินไปนะครับถ้าหนามากเดี๋ยว การงอกเขาจะ งอกขึ้นลำบากนะครับ พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ รดน้ำครับท่านผู้ชม นี่ครับพอเรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำกระมังที่เราเพาะผักชีนะครับ ไปวางไว้ ในร่มนะครับ แล้วก็ใช้ กระเบื้องนะครับ ปิดนี่ครับปิดทึบเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับปิดทึบเลยนะฮะ ปิดทึบไว้ประมาณ สามวันนะฮะเราก็จะรดช่วงนี้เราจะรดน้ำเช้าเย็นนะฮะ เราก็ปิดทึบไว้ก่อนนะครับ ให้เขาเกิดรากนะครับ จากนั้นเราค่อย เปิด กระเบื้องออกนะครับ ให้เขาได้รับแสงนะครับ นี่ครับ ผักชี ที่เราเพาะนะฮะ ผ่านไปหกวันนะครับนี่ครับ หลังจากเราคลุมด้วยกระเบื้องสามวันนะฮะสามวันเสร็จแล้วเราก็เปิดกระเบื้องออกเพื่อให้เขา ได้รับแสงนะครับ ก็นี่เป็นวันที่หกนะฮะ นี่คือการงอกของผักชีที่ใช้สูตร ที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะฮะ ก็มีสามอย่างมีแกบดิบแกบเผาแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับนี่ครับ แล้วก็งอกขึ้นมาประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมดูครับ เป็นสูตรที่ไม่ยากนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมก็สามารถที่จะ นำไปทดลองได้ครับ หลายๆท่านก็มีปัญหาเรื่องของการเพาะผักชีไม่งอกนะครับ สูตรนี้งอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ หรือจะเพาะผักกาดหอมก็ได้ครับนี่ครับผักกาดหอมก็
Okay.
งอกเหมือนกันนะฮะนี่ครับ ผักกาดหอมก็งอกเหมือนกันนะฮะ ผมก็จะเขียนวันที่ไว้นะครับ วันที่ห้าเดือนเก้านะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะฮะก็ใช้เวลาหกวันนะครับ ก็งอกขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีกระมังนึงนะครับ เป็นกระมังที่ใช้เวลาสิบกว่าวันครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ฮะท่านผู้ชม เราก็รดด้วยปุ๋ยรดด้วยน้ำหมักนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเขาก็จะ โตแล้วก็เก็บไปรับประทานได้นะครับ นี่คือ คลิปการเพาะผักชี แบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ นำไปทดลองได้นะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ทางช่องวันดีๆเกษตรเรียนรู้นะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ